ฉันกับนิชิมิยะจะเป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่านะเพื่อนเหรอเป็นเพื่อนกับคนที่เคยแกล้งเนี่ยนะฉันอยากให้นิชิมิยะเป็นในสิ่งที่นิชิมิยะชอบ,ชชอ,บอยากไปชอบเหรอ ทั้งๆท,ที่เป็นคำง่ายๆแต่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้เลยสำหรับนิชิมิยะแล้วฉันนะ่ะอยาให้เธอได้มีชีวิตที่ดีกว่าน,นี้รักไร้เสียงฉบบับภาพยนตร์นิชิมิยะ